สบายดีทริปนี้เราขอพาทุกคนไปประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะทริปนี้เราก็ไปกับเพจปล่อยใจนะคะ เพียงแค่เดินผ่านอุโมงค์นะคะ ทุกคนก็ถึงประเทศลาวแล้วค่ะ เรานั่งรถตู้มาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็มาผ่านด่านที่ช่องเม็กนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ และแล้วเราก็ผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเรามาเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ บรรยากาศระหว่างเดินทางก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงที่บ้านหนองหลวงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่นอนแล้วก็เก็บของกันนะคะ เตรียมตัวที่จะออกเดินป่ากันต่อค่ะ เรามาเป็นกลุ่มใหญ่เราก็จะนอนเรียงกันยาวๆไปเลยนะคะ หลังจากเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางสู่โบลาเวนค่ะทุกคน คืนนี้เราจะไปนอนที่โบลาเวนกันนะคะ เริ่มต้นการเดินป่าขึ้นแล้วค่ะทุกคน ไปกันเลยค่ะ
ด่านแรกค่ะทุกคน
ใช่ข้างล่างดูง่าย
ใครไม่อยากเปียกก็โหนเอานะคะ
ไม้อ่ะ
อ๋อ แล้วก็มาเปลี่ยนตอนนี้ โอ้ยเก่งมากเลย เย้
โอเค
เอาโหนไม่ไหวเหรอ
ข้างหน้ายังไงก็เปียกใช่ไหม
ใช่ มาเลย
เปียกไปเลยแล้วกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เชือกรองเท้าขึ้นมาก่อนครับ
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
ขาเป็นอะไรก็ได้แต่เบียร์ห้ามเป็นไร
เอาเบียร์แช่น้ำนิดนึงแช่เย็นแช่เย็นนิดนึง มันไม่เย็นมันไม่เย็น เออนั่นแหละเย็นไหม
เย็นก็ได้
ด่านแรกของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนใครไม่อยากเปียกด่านแรกนะคะ โหนสลิงข้ามมาได้เลย แต่เรานั้นเลือกที่จะเดินข้ามน้ำมาค่ะทุกคนไม่ไหวจริงๆ
เราอย่างเงี้ย อุ้ยมันเท่ว่ะอย่างกับฝรั่งเลย
เอ้ยหวานมากเลย
คิดถึงจังเลย
ข้อดีของการมาเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ มันก็จะมีความสนุกสนานเกิดขึ้นระหว่างทางค่ะ
นักร้องนักร้องนำ
การเดินทางครั้งนี้นะคะ ทุกคนเราเตรียมตัวมาแค่ 20%นะ มาดูนะคะว่าเราจะไหวแค่ไหน แล้วก็เรามาเป็นกลุ่มใหญ่นะ เราจะมีลูกหาบดูแลนะคะ ทั้งหมด 8 คน ซึ่งเรามาทั้งหมดประมาณ 19 คน ใครที่ไหวนะคะ ที่ฟิตร่างกายมาอย่างดีก็เดินไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เขาจะมีลูกหาบแบ่งดูแลกันเป็นกลุ่มๆนะคะ ใครที่ซ้อมมาน้อยอย่างเรานะคะ สามารถเดินไปเรื่อยๆได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องกดดันตัวเองนะ ใครที่บอกว่าไม่อยากเปียกให้โหนสลิงนะคะ ทุกคนไม่มีอยู่จริงนะคะ มาถึงจุดที่2ก็ต้องเปียกทุกคนอยู่ดีนะคะ ให้โหนสลิงเอาคอนเทนต์ไปนะคะทุกคน น้องๆสตาฟเพจปล่อยใจนะคะ เขาดูแลดีมากเลยค่ะ อุ่นใจขึ้นเยอะมากจริงๆสำหรับมือใหม่อย่างเรานะคะ
ไหวไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ป่าลาว
ป่าลาว <laughs> วันนี้เราอยู่ที่ลาวใต้นะคะ
ใต้
คืนนี้เราจะไปตั้งแคมป์ จะไปกางเต็นท์นอนที่โบลาเวนนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปค่ะ
ทางเดินขึ้นไปบนโบลาเวนนะคะ จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแหละ แต่แบบไม่ได้หินไม่ได้โหดมากนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าที่หินสุดแล้วก็โหดสุดนะคะ ก็คือทางที่เดินไปน้ำตกนะคะ ตาดขมึดที่เราจะไปกันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน เขาบอกว่าขึ้นสุดจริงๆ แล้วก็ลงสุดจริงๆค่ะ
ทุกคนใกล้จะถึงแล้ว
โอเค ถึงแล้ว ผ่านเนินเมื่อกี้มา ใช่เลย ถ้าเห็นต้นไม้ต้นนี้แสดงว่า ถึงแล้ว Yes.
เย้ เย้ ถึงแล้วค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็ชนะใจตัวเอง ดีใจไหม ถึงแล้ว เย้
คำพูดที่ว่าเซเว่นรอเราอยู่ข้างบนนะคะ ไม่เกินจริงค่ะทุกคน พอเราขึ้นมาถึงนะคะ จะมีพวกแบบชาวบ้านเขาแบกเครื่องดื่มนะคะ ขึ้นมาขายข้างบน ใครที่ไม่อยากแบกขึ้นมาให้หนักนะคะ มาซื้อข้างบนได้เลย แต่ว่าราคาก็จะแอบแรงนิดนึงนะคะ สิ่งแรกที่เรามาถึงนะคะ ทุกคนจับจองที่นอนกันได้เลยค่ะ ตามสบายได้เลยค่ะ ส่วนเราก็จับจองกันเรียบร้อยนะคะ กางเต็นท์ที่จุดนี้เลยคืนนี้นะคะ ใครที่ไม่มีเต็นท์มานะคะ ทุกคนสามารถเช่าจากเพจเขาได้นะคะ เขากางให้แล้วก็เก็บให้ด้วยค่ะ ทุกคนสะดวกมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ เราเดินขึ้นมาอย่างยากลำบากนะคะ ทุกคนบนโบลาเวนนะคะ เราจะพลาดไม่ได้นะคะ ก็คือการไปชมวิวสวยๆบนโบลาเวนแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะวิวแบบตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกแบบนี้ค่ะ มันดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ทุกคน และเราก็โชคดีมากๆเลยค่ะ ไปเจอวิวที่หมอกกำลังลอยผ่านมาค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าจุดเช็คอินยอดฮิต หรือว่าจุดถ่ายรูปยอดฮิต ทุกคนต้องมานะคะ และแล้วก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ เมนูของเราคืนนี้ก็คือหมูกระทะชาบูนั่นเองค่ะทุกคน Morning ค่ะ อากาศเช้านี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนแบบหมอกหนามากๆเลย แล้วก็ทุกคนสนุกสนานกับการถ่ายวิวถ่ายวิดีโอกันมากๆเลย แล้วก็เตรียมเก็บข้าวของนะคะ เดินทางต่อ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือน้ำตกตาดขมึดตาดเสือนะคะ ที่เขาบอกว่าหินสุดๆโหดสุดๆนะคะขึ้นสุดลงสุดค่ะ
เพิ่มมาคะแนน เริ่มต้นขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว
นี่แค่เริ่มต้นเดินนะคะทุกคนยังเดินไม่ถึง100เมตรเลยเอาตรงๆเลย <laughs> คือแบบเฮ้ยลงตลอดเลยค่ะทุกคนแล้วมันก้าวยาวมากๆเลยแทบจะแบบนั่งแล้วก็หย่อนขาลงนั่งหย่อนขาลงมันทุกจุดเลยอะค่ะ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย
สนุกมากเลยค่ะทุกคนมาเร็วๆ เย้เย้พี่ปารอหนูด้วยนะ มาเร็วๆเลย
สวยมาก
สวยมากข้างล่างอะโคตรสวยเลย
เอาจริงๆนะการไปหลายๆคนมันช่วยได้เยอะจริงๆค่ะทุกคนมันหายเหนื่อยนะแบบเราได้คุยเล่นกันได้ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอกันแบบนี้ทุกคนแนะนำให้ไปเป็นกลุ่มดีกว่านะคะ
ชะนีปะ ตัวอะไรไม่รู้ ลิงปะ
ไม่มีเจ้าชายเจ้าหญิงลอยอยู่ฝั่งนู้น <laughs> น่าจะเหนื่อยเกินไปอ่ะก็เลยแบบเพลินนิดนึง <laughs> ดูดิข้ามหมอกนี้ไปก็จะเป็นแบบทุ่งหญ้าสวรรณา
หมอกล้วน
น่าจะเหนื่อยเกินไปแหละทุกคนเพ้อไปแล้วอะค่ะ <laughs> บ้าไปแล้วจริงๆ
อากาศบริสุทธิ์
ทางลงก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่เป็นแค่ส่วนน้อยนะคือทางลงก็จะลงแบบสุดแบบนี้เลยแล้วก็จะชันมากๆเลยนะคะ
โยนไม้มา โยนไม้มา
อะไรนะ
ทุกคน
โยนไม้ลงมา
ต้องระวังกันเยอะมากๆเลยค่ะ
มันไม่ได้ใช้หรอก
รับนะ จริงๆแล้วต้องเอาหลังลง
ใช่
ไม่เป็นไร
หันตูดมา
หันตูดมา แค่นี้จ้า อะไรจ้า หันตูดมาโต๊ดที่แนนบอก
พี่ย่านะ
<laughs> จะได้ลงง่ายๆ เฮ้
เธอฉันไปไม่ได้
แคบ
ดีนะตัวหอม พักก่อน ใกล้แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่น้ำตกตาดขมึดเหรอ ตาดขมึดตาดเสือนะทุกคน 2 กิโลกว่าๆจากที่พักบนโบลาเว่นนะ แต่ว่าวันนี้ดีอย่างคืออากาศมันดีมากๆเลย เหมาะแก่การเดินป่ามากๆ <laughs> ขอบคุณอากาศ เหมือนแบบอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะมีหมอกด้วยอ่ะ <laughs> เมืองในเทพนิยายก็มา <laughs> ไปกันต่อจ้า
ทุกคนดูดิ ทางเดินนะ จะเป็นแบบนี้ตลอดไม่บันไดก็เป็นหินนะเหมือนปีนลงมาอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน
เลย
<laughs> สู้ๆค่ะ ตอนลงยังไหวนะคะทุกคนคิดดูว่าขากลับต้องกลับขึ้นมาทางเดิมแล้วก็ขึ้นตลอดแบบนี้ค่ะ โอ้แค่คิดก็แบบอยากจะร้องไห้แล้วอะ
น้ำตกอยู่ข้างล่าง อันนี้
และจุดนี้ก็จะเป็นจุด drop กระเป๋านะคะ เราจะไม่แบกของลงไปนะคะทุกคน เพราะว่าข้างล่างมันชันมากแล้วมันก็แบบเดินยากมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็เอาแค่ของจำเป็นไปเท่านั้นนะคะ ทางเดินลงไปน้ำตกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คือมันจะเดินลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ทางมันก็จะชันมากๆ เดินลงบันไดบ้าง เดินลงแบบก้อนหินบ้าง ลื่นบ้างนะคะทุกคน
หันหลังลงเหรอ
คือต้อง save ตัวเองเยอะๆเลยนะคะ
ใช้อะไร
หันหลังอะเสียวกว่าอีกนี่
อะไร <laughs> จริงเหรอ เออเลย
มันมองไม่เห็นทางมันรู้สึกวิววิว
<laughs>
ที่มีจับที่เขาไปยืนถ่ายลงสารา
เย้ในที่สุดเราก็เดินมาถึงแล้ว อันนี้น้ำตกอะไรนะพี่
ตาดขมึดกับตาดเสือ
ตาดขมึดกับตาดเสือค่ะ เราเดินมาประมาณ2 กิโลกว่าๆเนาะ เกือบตายทุกคน ซ้อมมาเยอะๆนะ บอกว่ามันโหดจริงค่ะทุกคนซ้อมมาเยอะๆนะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันจะคุ้มค่ากับที่เราเดินมา ยากลำบากขนาดนี้ไหม ใช่ค่ะ รอดูเลย รอเบิงเด้อว่ามันสิคุ้มค่าบอนี่ มีห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำเข้าได้
ใครที่แบบปวดหนักนะ อั้นมาตรงนี้ก็ได้ <laughs> อั้นมาเข้าแถวนี้ก็ได้นะ ฉันนี่ไง ฉันไม่เข้าเลยค่ะ นี่นะคะ
เย้ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วเป้าหมายของเราก็คือน้ำตกตาดขมึดแห่งนี้แหละทุกคนเนื่องจากเราแบบลังท้ายนะทุกคนมาถึงกันหมดแล้วอะมือใหม่อย่างเราก็แบบนี้แหละเราจะไม่กดดันตัวเองนะ
ผู้ร่วมทริปของเรา ว้าว
แล้วก็ที่น้ำตกนะเขามีเครื่องดื่มขายกันด้วยนะทุกคนแต่ราคาก็จะบอกว่าจะแรงนิดนึงก็ต้องให้เขาอะเนาะก็คือแบกขึ้นมาอย่างยากลำบากจริงๆเนื่องจากเราลังท้ายนะมาถึงก็แบบ
ยังจ้านี่ไง โป๊หมดแล้ว กี่บาทอะ
ใกล้จะหมดแล้วทุกคนแต่ก็ยังมีเหลือให้เราอยู่นะ
40,000 40,000 ขายของ
<laughs> และมุมนี้นะคะ ทุกคนเป็นมุมยอดฮิตของน้ำตกตาดขมึดจริงๆนะ ทุกคนที่มาคือ
ทำไมเกรงๆล่ะ
ไม่พลาดเลยที่จะแบบมาถ่ายรูปมุมนี้นะ
ทำไมเกรงๆล่ะ
แต่เรานั้นคือได้แค่แบบไปยืนนะคะ เราไม่สามารถขึ้นไปนั่งแบบนี้ได้ คือแบบเฮ้ยใครที่กลัวความสูงหรือแบบเสียวๆมันหวาดเสียวมากเลยนะ ทุกคนไปอยู่จุดนั้นคือมันสูงมากๆเลย ต้องระวังกันมากๆด้วยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ลาวใต้นะ เราอยู่ที่น้ำตกตาดขมึดนะคะ แล้วก็น้ำตกตาดเสือค่ะทุกคน ดูนี่ด้านหลังอะสวยมากๆเลยทุกคนอยากให้ดูวิวนะ วิวโคตรจะสวยเลยทุกคน คุ้มค่ากับที่แบบยากลำบากในการเดินเข้ามาจริงๆเลยค่ะทุกคน แต่ทุกคนต้องซ้อมหน่อยนะ <laughs> ก่อนมาขอให้แบบซ้อมเยอะๆเลยค่ะทุกคนจะได้ไม่แบบเจ็บตัวจะได้ไม่เหนื่อยเยอะเนาะ แต่ว่าเข้ามาถึงข้างในแล้วแบบคุ้มค่ามากๆเลยค่ะทุกคน สวยมากเลย ดูดิสวยอ่ะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยจริงๆทุกคนดูดิ
และแล้วก็เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ การได้เล่นน้ำตกนั่นแหละค่ะทุกคนคือแบบเข้ามาอย่างยากลำบากแล้วคือไม่เล่นก็ไม่ได้นะ <laughs> คือน้ำเย็นมากๆแล้วก็เล่นกันแบบสนุกสนานมากๆเลยค่ะทุกคนแบบอยากแช่น้ำอยู่แบบนี้ทั้งวันเลย คือแบบสนุกมากแล้วก็แบบถ่ายรูปแบบเยอะมากๆค่ะทุกคนใครที่แบบเฮ้ยอยากเห็นรูปสวยๆไปดูที่หน้าเพจ Facebook ของ Nadapa Go กันได้นะคะ ส่วนใหญ่จะถ่ายรูปซะมากกว่าค่ะวิดีโอจะมีน้อยนะคะ เพราะว่าแบบเดินเข้ามามันเหนื่อยแล้วอะทุกคนคือแบบใจคือไม่อยากถ่ายกันแล้วอะ <laughs> เวลาแห่งความสุขช่างหมดลงเร็วจริงๆค่ะทุกคน
โอ้โห เก่งมาก
ได้เวลากลับกันแล้วนะทุกคนคือแบบทุลักทุเลมากคือมันขึ้นสุดจริงๆค่ะคือต้องขอบคุณพี่ลูกหาบนะคะคือแบบเป็นเดอะแบกเป็นฮีโร่ของเรามากๆในทริปนี้นะเขาจะแบบเฮ้ยดึงเราตลอดแล้วแบบคอยดูแลเรา
ไป สายตูด โคตรชันเลย โคตรสูงเลย ไปตอนเราว่าง
นั่งก่อนพี่นั่งยาวๆเลยพี่
ตลอดเลย
<sighs> เหนื่อยทุกคนไม่ไหวแล้วอ่ะ ทางขึ้นมันโหดมากๆเลยค่ะ ทางขึ้นน้ำตกคือเราต้องขึ้นแบบนี้ไปตลอดเลย
ไป ไปเลย โอ้ย ไม่มีลูกหา
และแล้วน้ำตาก็มาจนได้ค่ะทุกคนคือมันท้อจริงๆอะท้อจนแบบน้ำตามันไหลออกมาเองค่ะทุกคนคือไม่ไหวแล้วอะครั้งเดียวจริงๆค่ะไม่ไปแล้ว <laughs> เย้ในที่สุดเราก็ออกมาจากน้ำตกกันแล้วนะคะคืนนี้เราจะกลับไปนอนที่โฮมสเตย์บ้านหนองหลวงนะคะคืนนี้เราก็จะได้นอนสบายๆชิลๆแล้วจ้า
ไป สู้ๆมีคนแอบร้องไห้ด้วย จะถึงแล้วเนี่ย ไป
บรรยากาศตอนเย็นในหมู่บ้านหนองหลวงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ มาถึงลาวแล้วเราต้องไปชิมเฝอค่ะทุกคน ลาจะบอกว่าเฝอร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ใครที่มาพักที่หมู่บ้านหนองหลวงนะคะ แนะนำร้านนี้เลย มาชิมกันนะคะ นอกจากเฝอแล้วเขายังจะมีพวกแบบส้มตำขายด้วยนะคะ เนื่องจากเรามาเย็นแล้ว คือมันหมดแล้วค่ะทุกคนอดเลย
แล้วก็กินแบบ signature ของเขานะคะ คือต้องกินแบบกับกะปิแล้วก็มีแบบเม็ดพริกแบบนี้ 50,000 กีบค่ะทุกคนคือได้เยอะมาก คือกินคนเดียวไม่หมดอะ <laughs> คือแบบเนื้อแบบเอ็นเนื้อเน้นๆลูกชิ้นเน้นๆค่ะทุกคนคือแบบ กินคนเดียวไม่หมดนะ
เช้าวันที่ 3 กันแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะกลับกันแล้ว แล้วเราก็จะแวะไปเล่นซิปไลน์ก่อนกลับนะคะ และตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ยอดฮิตมากๆนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวลาวใต้หรือว่าปากเซนะคะ ก็ต้องมาเล่นซิปไลน์ตรงนี้แหละค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่กล้าจริงๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราส่งตัวแทนไปเล่นกันนะ ที่น้ำตกตาดฟานนะคะเขาจะมีเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะ ทุกคนเป็นรีสอร์ทเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นคาเฟ่ต่างๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน แล้ววันที่เรามานะคะ คือคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ต่อคิวไม่นานด้วยนะคะสำหรับค่าเล่นซิปไลน์นะคะ อยู่ที่ 1,200 บาทต่อคนนะคะ แล้วก็จะมีค่าถ่ายรูปอีก 350 บาทค่ะ ตกคนหนึ่งนะคะ อยู่ประมาณ 1,550 บาทนะคะ สามารถจ่ายเป็นเงินไทยก็ได้ หรือว่าเป็นเงินกีบก็ได้เหมือนกันนะคะ และตอนที่เรามาถึงนะ ฝนเพิ่งหยุดตกพอดีค่ะทุกคนอากาศกำลังดีเลย แล้วก็สักพักหนึ่งนะคะ อากาศก็โล่งโปร่งเลยค่ะ เห็นวิวชัดเจนมาก เห็นวิวสวยมาก แล้วก็ที่น้ำตกตาดฟานนะคะ เขาจะมีร้านค้าขายของเยอะมากนะทุกคน ใครที่หิวแวะมากินที่นี่ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญใครที่ไปนั่งเล่นตรงคาเฟ่ตาดฟานนะทุกคน แนะนำเลยเมนูยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งคือโกโก้เย็นค่ะทุกคน ใครที่เป็นสายโกโก้แนะนำให้ชิมเลยนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆติดใจเลยอะเราโดนไป2แก้วค่ะ ระหว่างรอผู้กล้าหลายๆท่านเข้าคิวอยู่นะคะ ทุกคนเราก็พามาชมบรรยากาศนะ ตอนที่เรามาถึงบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนคือฝนเพิ่งหยุดตกนะ มีหมอกหนามากๆเลยค่ะ แต่สักพักหนึ่งเชื่อไหม เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนคือแบบเหมือนแบบอากาศเป็นใจมากๆเลย ทุกคนดูดิแค่เรายืนดูเฉยๆอะก็แบบหวาดเสียวแล้วอะคือไม่เล่นแล้วดีกว่า <laughs>
อ๋อพี่เพิ่งฟื้นเหรอ
ใช่เขาเปลี่ยนใจเล่น
อ๋อเพิ่งฟื้นนี่
เพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้น
เกือบหลับแต่กลับมาได้
เนื่องจากเมื่อคืนพี่เขาเจอเบียร์ลาวไปหนักค่ะทุกคนหลับตลอดทางเลยเกือบไม่ได้เล่นละซิปไลน์
โหแค่เดินแค่แป๊บเดียวเอง
เหงื่อ
อย่ารีวิว
อย่ารีวิวอย่ารีวิว
เปลี่ยนใจพี่
ไม่คืนไม่ได้แล้ว
คืนไม่ได้แล้วซื้อตั๋วแล้ว พูดไปเถอะ
คือไม่ได้
จะรั่ว แต่พี่ไกด์ปล่อยคน
หลังจากซื้อตั๋วเสร็จนะคะ ทุกคนก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาคอยแบบสวมใส่อุปกรณ์ให้นะ เพราะฉะนั้นมันมีความปลอดภัยแบบเยอะเยอะมากๆค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวนะ หลังจากที่ใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องไปซ้อมก่อนนะคะ ทุกคนจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยแนะนำนะ ว่าวิธีการใช้ต้องใช้ยังไง แล้วก็หยุดยังไงไปยังไงนะคะ แล้วก็ให้เราโหนจริงๆเลย แต่ว่าเป็นแบบสถานที่ไว้ซ้อมนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะตั้งใจฟังนิดนึงนะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเรา save ทีละตัว แล้วตัวที่สองก็ตามไป
เวลาเปลี่ยนจุดอะเธอ
เวลาเปลี่ยนจุด
ใช่
ที่เราจะเดินไปอะ
ใช่
ห้ามอย่างน้อยเรามีตัวหนึ่งก่อน
อ่าฮะ
ตัวที่ตัวเราห้ามปลด
ห้ามปลดทั้งสองพร้อมกัน
ทั้งสองเราเดินไปไม่ได้เนาะโอเค ขึ้นมาครับ
นั่งแล้วก็เหยียดขาไป เออ นั่งเหยียดขาไป เออ
เดี๋ยวเราไปเจอของจริงกันจ้า
กดยังกดยังโอเค
พร้อม 3 2 1 ไป
พร้อม
3 2 1ครับ
เวลาแห่งความสนุกจบลงแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนกลับเราจะพาทุกคนไปแวะน้ำตกตาดเยืองก่อนนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะ ที่ทุกคนต้องมาแวะค่ะ คือมันสวยมากๆเลย แต่ว่าทางลงมันก็จะแบบเล็กไปนิดนึงนะคะ ทุกคนต้องแบบลงอย่างระมัดระวังนะ ก็คือต้องเดินอีกแล้วค่ะ เดินขึ้นเดินลงอีกแล้วนะ แล้วก็ได้เวลากลับจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนเราแวะมาละลายเงินกีบกันนะคะ ใครที่แลกมาเยอะๆละลายให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องพกกลับไปนะ โดยเฉพาะเบียร์ลาวถูกมากๆเลยค่ะ ทุกคนขึ้นชื่อจริงๆนะคะทริปนี้สนุกสนาน complete มากๆเลยนะคะ สวัสดีประเทศไทยค่ะ เจอกันทริปหน้านะคะ